มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมมึงเก่งแท้วะ
แต่มาม่าครับพี่ชาย
อืม
กินไหมครับหรือมันคันคอครับ
อ่ะเอามาก็ได้ เอามาม่าก็ได้เอามากระปุกหนึ่ง202อาปาก
ดีเคิร์ฟ
ทำไมครับพี่
อาปากอาอา อาก่อนอา
อ่าเอ้า
แดก แดกลูกปืนกูซะไอ้เหี้ย
เอ้า
เฮีย วิสัตว์ โอ้ยเฮีย โอ้ยสัตว์
ถ้าวันหนึ่งชาวลิตเป็นคนปิดโลช็อปเปอร์ แต่ผมแค่บอกว่า ผมแค่บอก ผมพร้อมทำทุกอย่างเหมือนกันทุกคนจะโกรธผมไหมถ้าเกิด วันหนึ่งผมหักกับช็อปเปอร์
นี่เราจะไปไหนกันต่อครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราเจอกันที่อีโคไปกลับเข้าอีโคก่อน
ครับ
ผมถึงบอกทุกคนว่าถ้าวันหนึ่ง ผมหักกับไอ้ช็อปทุกคนก็ต้องเข้าใจผมนะ เข้าใจใช่ไหม หลายคนเป็นคนดูไอ้เต๋าไง เข้าใจหลายคนเป็นคนดูไอ้เต๋าซึ่งผมไม่โกรธเราไม่ต้องโกรธเขา
ฮะ
ว่าถ้าวันหนึ่ง ผมมาครอง Someday อ่ะ
<laughs>
ผมไม่ได้บอกนะผมอยู่แค่ Someday
สองคนพี่ตอน หลุดสองคนอะพี่ ไม้เต็ม
อืม อืม อืม
เอาจริงๆนะ CG
ถึงบอกเลยว่าเรามาขายเต๋าก็จริงแต่
CG
วันหนึ่งเราต้องใหญ่อ่ะ
CG เล่นเล่นไม้โหดสัตว์เลยนะ
คุณก็รู้ว่าผม
ที่พี่ตัดผมทรงอะไร
เล่นไม้โหดสัตว์เลยนะผมเห็นเขาตีอยู่โหดจัดเลยนะ
วิ่งไปที่ตึก เดี๋ยว วิ่งไปที่ตึก เดี๋ยว
มันหยามมึงนะเว้ยช้า
ไม่ใช่ผมไม่ได้หยามคุณชักนะ
ไม่บอลอาติอยู่ข้างชักกูอยู่ข้างมึงน้อง มึงมีสิทธิ์ชนะ
ว่าไหร่มันจะตีกันสักทีวะในประเทศเนี่ย
มึงนะเว้ยช้า
ไม่ใช่ผมไม่ได้หยามคุณชักนะ
ไม่บอลอาติอยู่
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいだ。望み通りだろう。
อันนี้ประเทศไทยหรือเปล่า เยี่ย โคตรเตี้ยเลยอ่ะ มาเจอลูกล่วงหน้าแถวบ้านผมหน่อยดิคันเนี้ย เตี้ยเกิน
ครับลุงไปเรียนป่านนี้ยังไม่นอนมึงจะทันรถ
เดี๋ยวครับมาดูใกล้ๆนะครับกล้อง อันนี้คือแกงหลวงนะครับ แกงที่ หลวงเขาทำให้กินนะครับ
ต้มจืดล้อแม็ก
ต้มจืดล้อแม็กเนี่ย
ต้มจืดล้อแม็ก
คั่วไก่ก่อนให้ไก่สุกก่อน นะฮะ
แต่ของเราจะทำดีไปหน่อย
เราจะทำดีกว่า อันนี้คือดีกว่าแล้วใช่ไหม
ดีกว่าแล้ว
ต้มจืดล้อแม็ก
นี่ดีแล้วนะเนี่ย
โอ้นี่เขาสักทั้งหน้าเลยเหรอ เขาสักถมดำทั้งหน้าเลยเหรอเนี่ย
เขาจะให้ยอดไม่เยอะหรอกตักกินตอนเช้าเนี่ยรอบแรกเนี่ย
พี่ยัง
เราก็ต้องมีมาม่าไปบวก
เราต้องมีมาม่าไปบวก
ใช่
เดี๋ยวว่าเอามาม่าไปบวกยังไง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ
เป็นประโยชน์กับเยาวชนมากๆครับ
เอาน้ำใส่เลยเพื่อนรัก เนี่ยฮะลูกหลานท่านกินยังไง แต่ว่าทำข้างในจะเป็นทำหม้อใหญ่เลย
หม้อใหญ่ไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้นะ
นี่คือจำลองให้ดู ว่าเนี่ยนี่ถือว่าดีแล้วเนี่ย
โอ้ไฟดับเดี๋ยวเราต้องเติมเชื้อก่อน
ไฟแช็ก
ไฟแช็กใส่หญ้าจุดใส่ไปข้างในนะฮะกินกันอะถ้า รสชาติเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็จะชิมให้ดู แย่เข้าไปเลยเพื่อนแย่เข้าไป
โอ้โหเหี้ย
เนี่ยนะฮะ เร่งหน่อยเติมเชื้อ พอเราได้น้ำซุปแล้วก็เราก็จะใส่ ล้อแม็กเข้าไปเลยทำไมเขาถึงเรียกล้อแม็กเพราะว่ามันจะหั่นเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ย อันนี้มีดข้างในนะฮะเนี่ย หั่นเข้าไปอย่างนี้เลย
อ๋อล้อแม็ก
นี่มาดูนะฮะ ไม่มีแบบว่าบั้งไม่มีอะไรนะฮะก็คือไปกลมๆอย่างนี้เลย
ใช่
แต่จริงๆแล้วมันจะใหญ่กว่านี้นะเพื่อนนะ
ใช่ใช่
หัวจะ
โอ้ยใหญ่กว่านี้เยอะ ท่อนแขนนี่น้องๆนะ
ท่อนแขนที่น้องๆเนี่ย
ใช่
เนี่ยก็เลยเรียก
อันไหนใหญ่มากเขาจะผ่าครึ่ง
ใช่
ข้างในเขาเรียกล้อแม็กแต่ข้างนอกอะทุกวันนี้ยังสงสัยเลยกินยัง
แต่ลายสักสวยเนาะสักในคุกมาเนี่ย
ผมก็คิดว่าต้มยำตีนไก่นะมันเป็นต้มยำตีนไก่เขาบอกซุปเปอร์มันคืออะไรหาคำตอบ กระทะบัวใหญ่
ครับลุง
มิโนรูสวากมิโนรูสวาก
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ
จริงนะฮะ
มีคนเคยบอกผมว่าคนที่มักกระดิกขาคือคนที่เซ็กจัด มีคน
เย็ด เย็ด เอา แล้วเยี่ยเซไทยไปชนะได้ไงอ่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ฉันนั้นชัดเจนแน่นอนนี่กับโบเลยเพลงเธอบอกอยากฟังเพลงไลฟ์โอเคเพลงนี้ฉันจัดไปให้เธอจะรู้อะไรไหมเธอ yeah หัวใจที่เคยแข็งมันละลายเมื่อได้เจอ Oh no baby ฉันก็มี
ภาพทำโคตรสวยเลยอ่ะอันนี้เกมเหรอเนี่ย
สวัสดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนา มึงไปหาหมอได้เลยกูว่าสมองมึงมีปัญหา เรื่องเงินกูมีเป็นปึกไม่ใช่ไม่หมดไม่ควรจะหนาและพวกกูเกิดอยู่ที่อิเลียถ้ามึงเข้าใจมึงก็มาหาเราไล่ฆ่าเราไล่ฆ่ามาถ้ามึงก็จะมึงพยายามรัศมีกูสุดที่สุดมีทุกอย่างที่มึงต้องการมีทุกอย่างที่มึงมีแล้วมึงจะบอกจะเทียบกูได้จะตัวไปขึ้นมาในปีอารมณ์เรื่องเงินคือกระดาษหนักที่การมึงการแสงขยะหรือชูไม่ทั่วทวีไม่เจริญกูที่ทุกที่เขาบอกว่ากูเป็นเนวได้แต่กูจะตายและมึงก็ชี้แล้วแข่งเขาแชมป์มันอยู่ที่เอวกูมีคายมินเตอร์เฟลไอสัตว์ เย้ สวัสดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนา
คือที่บิดไป ไม่ได้ทำธุระเลยครับ ดูหนังครับ ใครมีคุยอะไรไหมล่ะ
2 seconds
กูดูซีรีส์ ใครมีคุยอะไรไหม คือที่บิดไป
ปล่อยมือจากเธอเท่านั้นหัวใจจะขาดกับบทบาทของตัวเรา
มึงก็รู้ว่าดีจีเป็นไง กูได้ข่าวว่าไอ้หวังอะไปเข้าดีจีได้ดิ กูได้ยินเสียงมันอยู่
แล้วมันทำท่าเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ว่าคนอย่างมันเนี่ยนะ ไปเข้าดีจี
มันมีฝีมือนะครับคนชื่อหวังนะ
โอ้โห กูไม่รู้อ่ะมันเซียนอ่ะเก็บหมดอ่ะอาวุธมันก็เยอะ
ทุกคนครับเห็นร้านนั้นไหมทุกคนโอ้โหมันแปลกมากทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาขายอะไรกันครับทุกคนไปสลามอะลัยกุม आप कैसे हैं भाईजान शुक्र अल्लाह का। ये क्या है? चाय। चाय पाकिस्तानी चाय। โอ้นี่คือชาปากีใส่ชาลงไปโอ้โหทุกคนชาปากีเดือดพุ่งพล่านทุกคนตอนนี้โอ้โหทุกคนดูด้านในนะครับทุกคนก็มีลูกค้านั่งกินชาปากีอยู่ด้านในนะครับทุกคน
เหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจอยากให้ถ่ายเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้มองอะไรเลยมีการชิมพี่เขาชิมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมโอ้ ร้อนๆนะครับนี่คือชาปากีร้อนๆทุกคนครับจะลองมากินชาปากีแบบ original ครั้งแรกในชีวิตนะครับทุกคน3 2 1บิสมิลลาห์ โว้ชาดีมากยี่นี่คือชาปากีของแท้
คุณผู้หญิงคุณครับเปิดกล่องปะ
เปิดกล่องอีกแล้วโหรอ
เปิดไหม
เปิดอีกแล้วโหรอ
ถ้าไม่เปิดกล่องก็เปิดใจให้เราได้นะ
หืม
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เข้าข้างว่าตน